สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ วันนี้พี่แพรวอยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมค่ะ วันนี้นะคะพี่แพรวจะพามาดูรถอ่าตอนเดียวโฟวิลแต่งครบรถนะคะ ซึ่งราคาตัวนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่าสีเทาค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคันนี้ มีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวกันชนหน้าของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ หล่อเท่มากเลยค่ะ พร้อมกับไฟสปอตไลท์สองดวงนะคะ อ่าแล้วก็ตัวอักษรปาอ่ามิซูบิชินะคะ อ่าแล้วก็มีในส่วนของ สกู๊ปรถด้านหน้าด้วยนะคะ ทำให้หล่อเท่ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านบนก็จะมีในส่วนของไฟสปอตไลท์เหมือนกันนะคะ ช่วยส่องนำทางเวลาเข้าสวนอะไรเงี้ยอ่าทางสายใต้นี่ใช้ได้ดีเลยในเข้าในสวนยางสวนปาล์มนะคะ อ่ะเรามาดูด้าน ด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของ แม็กนะคะ แม็กพร้อมยางค่ะ ขอบสิบหกค่ะ อ่ายางจะเป็นยาง เอ ที นะคะ สองหกห้า อาร์ สิบหก ค่ะ อ่า โอเค แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว อ่า อันนี้นะคะ ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ บันไดข้างออฟโรด ของ ที ดับเบิลยู ไอ เหมือนกันค่ะ หล่อเท่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ท้ายกระบะก็จะมีในส่วนของตัว คอกหลังคา ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ แข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้แข็งแรง คันนี้บรรทุกได้ประมาณอ่าสามตันนะคะ เพราะเราไม่ได้ทำช่วงล่างเนาะ อ่าไม่บรรทุกได้ไม่เกินสามตัน ด้านหลังนะคะ ก็จะใส่ในส่วนของชุดอ่ากันชนท้ายออฟโรดให้นะคะ กันชนท้ายออฟโรดก็เป็นของ ที ที วาย ค่ะ แข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากให้พี่แพรวดูแล แล้วก็ สามารถทักหาพี่แพรวได้เลยนะคะ ตามเบอร์และลิงก์เดี๋ยวพี่แพรวจะทิ้งไว้ให้หน้า YouTube ช่องของพี่แพรวนะคะ สวยหล่อเท่แบบนี้ต้องทักหาพี่แพรวเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย